ขอความกรุณางดสปอยเพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องชวนเธอมารีแอควันนี้อยู่กับซีรีส์นะคะ
ชวนเธอมารีแอค
ตำนานจอมยุทธ
ภูตถังซาน EP ที่ 12 ครับผม
ใช่แล้วค่ะ EP ที่แล้วก็จบลงที่
เนาะอาจารย์
การต่อสู้ใช่ไหม เขากำลังต่อสู้กัน
ใช่ แล้วอาจารย์อ่ะเหมือนกับอยากเข้ามาดูสักหน่อย
อาจารย์ใหญ่
ใช่อาจารย์ใหญ่ที่ไม่ใช่อาจารย์พระเอก
อาจารย์อีกคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของโรงเรียนนะเนาะ
ใช่ ที่แกมีวิทยายุทธเหมือนแบบมีปีกไฟเข้ามาช่วยพอดีตอนที่น้อง
แล้วก็จบลงเลยเหรอ
ใช่จบเลยตอนที่น้องฟินิกซ์กำลังจะใช้พลัง
อ๋อ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อแล้วกันเนาะว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ใช่
ไปกันเลย
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสองก็สามารถกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับส่วนแฟนช่องท่านไหนต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้นก็สามารถกดสมัครสมาชิกเพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใครรับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคตและที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผมและสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิกก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
ก็ที่มา
จริงสิข้ามีวิธีข้ามีวิธีรอเดี๋ยว
เอานี่ไงมันเสียงเหมือนนกเหมือนกันเลยวะ
มีปีกเหมือนกันเลยอ่ะ
หรือว่าอยู่แกอยู่ตระกูลนี้วะ
ตระกูลอะไรอ่ะ ตระกูลอะไรนะ
ตระกูลไก่
ไม่ใช่
ท่านผู้อำนวยการ
อ๋อนี่ผอ.เราไปเรียก
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรขอรับ
อาจารย์ใหญ่ตระกูลในการ
พอ
เฮ้ยนี่ไม่ใช่พลังของเขาพลังที่พ่อเขามอบให้เขากลับควบคุมไม่ได้
เอ้า ไม่ใช่พลังของเขา
ถึงได้แข็งแกร่งแบบนี้
หากไม่แบบนี้ต่อไปทั้งหมู่บ้านถูกเผาทำลายแน่
ท่านผู้อำนวยการดับไฟของเขาได้ไหมเจ้าคะ
สองตัวเลือก หนึ่งปลุกมาฮงจิ้นสองคือฆ่าเขา
เอา
แต่ดูจากเหตุการณ์ตอนเนี้ย ปลุกเขาได้ยากมาก
เอาจะต้องฆ่าเหรอ
ถ้าเขาไม่ตื่นสุดท้ายจะเป็นยังไง
ก็ตายเหมือนกัน ตายเหมือนพ่อเขาแผดเผาวิญญาณยุทธและชีวิตจนสิ้น
จอมันมาทางเขามากเกินไปไหมติงก็เลย เหมือนหันหน้า
เขาทำได้แค่เนี้ย
ไม่เป็นไร
ท่านหยุดเขาได้นี่
ได้อยู่
ข้าเอาชนะเขาได้ข้าหยุดยั้งเขาได้แต่ข้าดับเพลิงอัคนีไม่ได้
นอกจากจะปลุกเขา
ถูกต้องแหละ
ตื้นตื้นงี้เหรอปลูก โอ้พี่ถังซาน
ถังซาน
ถังซาน
จัดเอง
เอา
เพลิงอัคนี
เลยว่ะ
จริงวะ
ฟินิกซ์เพลิงอสูรจะกลืนกินทุกอย่างลำพังวิญญาณยุทธของเจ้าเจ้าทนได้ไม่นานหรอก
อันไหนที่พระเอกจะทำอ่ะ เนาะ
มันต้องดีเสมอมันต้องผ่า
ไม่ล้มเหลวล้มเหลว
<laughs> เดี๋ยว
โอ้โหต้องด่าเพราะกลัวไหม้น้องไหม้บ้าน่ไปหมด
ใช เดี๋ยวน้องจะตาย
เจ้าบ้าไปแล้วเหรอเขาจะเผาเจ้านะ
อืม
ร้อน
เหรอนึกว่าจะเบ่งพลัง
ไม่ร้อนร้อน ไอความร้อน
โอ้ดูดิเป็นไอของร้อนทำให้แบบ
ถ้าผู้อำนวยการ
ภาพมันอันเนาะบิด
เคารพทางเลือกของผู้อื่น
เบี้ยวแบบมันอยู่ใกล้ไฟเกินอะ
นิพพานมิดับสูญ
เจ
เคารพ อะไรนะเคารพผู้อื่น
ก็
เคารพ การตัดสินใจอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ของผู้อื่น เจ
หมาหงจินรีบฟื้นสิ
ทำไมผอ.บอกว่าไม่ใช่พลังยุทธที่พ่อ
หมาหงจิน รีบเก็บวิญญาณยุทธไม่อย่างนั้นหมู่บ้านโดนเผาวอดแน่
สืบทอดให้วันนี้เนาะ แสดงว่าโดนทดลองออกมาเหรอ
ข้าไม่สน พวกเขาฆ่าท่านพ่อ
แต่ทำไม ไอ้คน
พวกเขาก็มีชีวิต เจ้าไม่มีสิทธิ์ตัดสินชีวิตใคร อีกอย่าง หากเป็นแบบนี้ต่อไป ตัวเองก็จะถูกแผดเผาไปด้วย หมาหงจิน ฟังข้านะ พ่อเจ้าเลือกแผดเผาตัวเองเพื่อถ่ายทอดวิญญาณยุทธให้เจ้า ไม่ใช่ให้เจ้าทำลายความหวังที่เขามีต่อเจ้าจะต้องนำพลังที่เขาให้ใช้ชีวิตต่อไปให้ดี
อ๋ออันนี้แหละ
ตามหาศักยภาพของตัวเองสร้างโลกที่เป็นของเจ้าเอง
โอ้ร้องไห้
เจ้าจะละทิ้งความหวังไม่ได้เข้าใจไหม ป่าของจิ้นฟังข้าเจ้าจะมีพวกเรา เราเป็นพี่น้องกันได้ผู้อำนวยการและอาจารย์ใหญ่จะเป็นพ่อของเจ้าดีไหม
เย้
หงจิ้น เก็บวิญญาณยุทธซา
อืม อ๋อ เช
พระเอกมาแล้ว
ทำไมอย่าว่าเอาน้ำมานะ
นี่สาดเข้าให้
เขาดับแล้ว
เออ
เป็นไง เห็นไหมมอดแล้วไฟมอดแล้ว
เอายาพิเศษที่เจ้าพูดถึงออกมา
เฮ้ยใจเย็นอย่าหัวร้อนใจเย็นไว้ใจเย็นอย่าห้าว
อืม
<laughs>
เมื่อครู่จะเพิ่งวางยาข้าใช่ไหมฮะอยากจะไขว้กับข้าเหรอ
อย่าข้าหยิบแล้วข้าหยิบแล้วอย่าฆ่าข้า
ให้เราเข้า
เหลือแค่นี้แล้ว
ไปเอายานี่มาจากไหน
ข้าปรุงขึ้นมาเอง
ส่วนผสมอะไรปรุงยังไง
คนอื่นเอาให้ข้านะ
เคยให้ใครกินบ้าง
อืม
ใครอยู่เบื้องหลังวะ
ทุกคนในหมู่บ้านเคยกินพอกินเสร็จ พลังจิตจะอ่อนลงเชื่อฟังมากขึ้น
ใครเป็นคนให้เจ้า
ใครเป็นคนให้
เจ้าคนที่ชื่อปูเลอร์
ปูเลอร์
เขาอยู่ไหน
ข้าไม่รู้ ข้าพูดเรื่องจริงนะ เขามาหาข้าเอายานี้ให้ข้าเอง
เขารู้ได้ยังไงว่าเจ้าศึกษาวิญญาณยุทธแปรผันอยู่
เขาบอกทายาทส่วนใหญ่ของวิญญาจารย์เก่าแก่เขาสืบทอดมาหมดแล้วยาประเภทนี้เขาไม่ได้ให้แค่หมู่บ้านเรา ยังให้อีกหลายที่เขาบอกกำลังช่วยให้สายเลือดวิญญาจารย์ที่ตกต่ำพังงาดขึ้นมาอีกครั้งถ้าทางแบบนี้พังงาดแบบนี้
คนที่ชื่อปู่เลอเอายาให้เจ้าเช่นนี้ไม่ต้องการของตอบแทนเหรอ
ใช่ เขาบอกว่า ถ้ามีวิญญาจารย์ที่แปรผันสำเร็จก็ สามารถไป สนามประลองวิญญาณเมืองสัวทัวได้
แสดงว่าจะหาเขาเจอที่สนามประลองวิญญาณ
ก็ไม่ใช่หรอก
สัวทัว
เขาว่า ให้วิญญาจารย์แปรผันเข้าประลองที่สนามประลองวิญญาณ ถ้าแกร่งมากพอ เขาจะมาหาพวกเราเอง
จดไม่หยุด
เจ้าจัดการเถอะ
เดี๋ยวก่อน
นี่สงสัยน่าสงสัยที่สุด
วิญญาณยุทธแปรผันเป็นปัญหาที่สำนักวิญญาณยุทธแก้ไม่ตกมาโดยตลอดยานี้ล้ำค่านะ ไม่สู้ขายให้ข้าดีกว่า
เอา
เรียกราคามาได้ตามสบายเลย
เจ้าไปทำอะไร
ให้สำนักวิญญาณยุทธศึกษานะสิ ดูว่าจะเผยแพร่ได้หรือไม่
ไม่เห็นเหรอว่าท่านพ่อของหมาหงจิ้นถูกมันทรมานจนเป็นแบบไหน นี่ไม่ใช่ยาดีแน่
ถึงต้องศึกษาต่อไปยังไงล่ะสายเลือดตกต่ำอย่างหมู่บ้านเยี่ยหัวมีมากมายในแผ่นดินโต้หลัว บางทียานี้อาจช่วยให้พวกเขาเกิดมาอีกครั้งก็ได้
ข้าไม่เอา
สำนักวิญญาณยุทธจะให้ราคาเจ้าสูงเกินจินตนาการ
ข้าไม่อยากได้ราคาสูง
และเจ้าต้องการอะไรอำนาจ ตำแหน่งหรือสิทธิ์เรียนหนังสือที่สำนักวิญญาณยุทธ มีเงื่อนไขอะไร
ข้าไม่ต้องการอะไรทั้งนั้น ถ้าไม่ใช่เพราะมัน ท่านพ่อก็คงไม่ตาย
ทำลายทิ้ง
ราคาเท่าไหร่ ก็ซื้อท่านพ่อกลับมาไม่ได้
น้องก็เป็นคนที่น่าจะจิตใจดีเนาะ
นึกถึงความเจ็บปวดของพ่อข้า
น้องต้องไปร่วมทีม
ท่านพ่อไม่อยากให้คนมากมายรับความเจ็บปวดแบบนี้
นี่ก็ไปอยู่ในโรงเรียนด้วยกันกับพวก
ถั
งซานไง
สังทานชวนอยู่นี่หว่าให้เป็นพ่อ
ใช่ก็ชวนให้ไปเป็นครอบครัวเดียวกันอยู่ไง
เนาะชวนให้เป็นพ่อ
อะไรนะ
ให้อาจารย์เป็นพ่อแทน
ใช่
กับพ่อ
ตอนนั้นข้าก็คิด
มันยังโหดอ่ะร่วมทีมอ่ะ
เจ้ากะจะทำอะไรต่อไป
ข้าอยากไปเมืองสัวทัว
พวกเราก็เดินทาง
จะไปตามหาปู่เลอเหรอ
ข้ายัง ไม่ได้คิดดี
แล้วเจ้าสนใจจะ
ไปอยู่กับพวกเราดีกว่านะ
เจ้าถามข้าแบบนี้ได้ยังไง
อาจารย์ใหญ่ อาจารย์ใหญ่
อาจารย์ใหญ่อันนั้นพออันนี้อาจารย์ใหญ่นะ
ทฤษฎีวิญญาณยุทธของท่านถูกโค่นแล้ว
ฮะ ใครโค่น
นั่นเขาไง
ข้าทำไมเหรอ
ไหนบอกว่าวิญญาจารย์ทุกคนต้องฆ่าสัตว์วิญญาณถึงจะเลื่อนระดับวงแหวนได้ไง
ใช่
แต่ว่าเมื่อครู่ตอนเราอยู่ในมิติพบว่าพอหมาหงจวินปลุกวิญญาณยุทธก็มีวงแหวนสองวงแล้ว
โคตรงง
นั่นมีความเป็นไปได้อย่างเดียวคือเขามีวงแหวนสองวงอยู่แล้วเพียงแต่พอได้พลังเลยเกิดการแปรผัน
อ๋อ
ขอรับ
แล้ว
ข้ามีวงแหวนสองวงอยู่แล้ว
อ๋อ
แค่แต่ก่อนเป็นไก่หลูหัว
ตอนนี้เป็นฟีนิกซ์แล้วนี่
ข้ายอมให้ท่านพ่อยังอยู่ซิดีกว่าไม่ต้องแปรผันอะไร
ทุกสิ่งที่พ่อเจ้าทำ ก็เพื่อให้เจ้ามีชีวิตที่ดีกว่านะ
ถังซาน ครั้งนี้เจ้าทำได้ไม่เลวเลย
เฮ้ยข้าไม่ได้ทำอะไรเลย
หากไม่ใช่พระเจ้าข้าก็คงไม่ฟื้นขึ้นมาแล้ว
เป็นพี่น้องกันเถอะ
ท่านผู้อำนวยการหมาหงจิ้นไร้ที่ไป ให้เขาอยู่ด้วยได้ไหม
เจ้าก็อยากเป็นวิญญาจารย์เหรอ
ข้าเป็นได้ไหมขอรับ
ร่างของวิญญาณยุทธแปรผันก็เริ่มไว้สูงอยู่แล้ว จ่ายค่าเราเรียนมา
ค่าเรียนเหรอ
ค่าเรียนของโรงเรียนสื่อไหลเคอคือ50เหรียญพูดทอง
ตอนนี้ข้า ไม่มีเงิน
เฮ้ยทำไมข้าถึงชอบเจอแต่เด็กดวงซวย ไม่เป็นไร ถ้าอย่างนั้นเจ้าไปกับเราก่อนก็ได้
หงจุน คือเจ้ายินดีรอให้ตัวเองเรียนจบพอมีความสามารถค่อยมาช่วยเหลือโรงเรียนเราได้ไหม
ข้ายินดี
ได้แล้วท่านพ่อ
อ๋อได้ เรากลับโรงเรียนกันเถอะไป
เจ้าค่ะ
เจ้าสัตว์ประหลาดน้อยในเมื่อเข้าสื่อไหลเคอร์ก็ถือว่าที่นี่เป็นบ้านของเจ้ากันแล้วกันพวกเราเป็นญาติของเจ้านะ <laughs> นี่คือใต้มูไปเขาเป็นลูกพี่ของพวกเจ้าพวกเจ้าอายุเยอะกว่าเขาทุกคนดูแลเขาด้วยล่ะ
อ๋อเรื่องนี้ข้าถนัดต่อไปข้าจะปกป้องเจ้าเองไม่ต้องกลัว
เด็กดีทางสารเสียวอูตามเข้ามาข้ากับอาจารย์ใหญ่ไม่เรื่องจะคุยกับพวกเจ้า
แค่เราสองคนเหรอ
ทำไม
อ๋อขอรับ
รีบมาล่ะ
อ๋อ
ทำเกี่ยวกับด้านไหนเลยเปล่า
ไปกัน
ไปก่อนนะ
อ๋อเชิญ
ว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เนาะ
เรื่องหมู่บ้านเยี่ยหัวผู้อำนวยการรายงานจวนเจ้าเมืองแล้ว
มีคนของจวนเจ้าเมืองมาสืบพวกเจ้าห้ามยุ่งเด็ดขาดแล้วก็ดูมาฮงจิ้นหน่อยอย่าให้เขาทำอะไรวู่วามล่ะ
ทราบแล้วขอรับ
จริงสิ เจ้าต้องรักษาระยะห่างกับหูเลียน่า ถึงยังไงอนาคตนางก็เป็น
เฮ้ยเสี่ยวกังข้าบอกเจ้าแล้วเขามาเพื่อใต้มู่ไปไงยังจะพูดอีก
อ๋อจริงสิยังมีพี่สาวแสนเย็นชาที่จริงนางเป็น
อืม
อะไรนะเสี่ยวอู
อ๋อนางชื่อจูจูชิง
ข้าว่าเจตนาของหูเลียน่าต้องไม่ธรรมดาแน่นางต้องมีเรื่องปิดบังเรา
เอาละเอาละพวกเจ้าสองคนกลับไปก่อนเถอะปะ
ก็คือคนที่งอแงกับพี่ไตพี่ไตอะไรนะ
ผู้มั่นนะ
ไอ้คนเสื้อแดงน่าสงสัยกว่าอีกเนาะ
เมื่อครู่ข้ายังอยากพูดว่าพี่ชิงเป็นคู่มั่นของพี่ใต้
ข้ารู้แต่นั่นเป็นความลับของเขาเราพูดไม่ได้
อ๋อ
จริงสิพี่โอ วิญญาณยุทธของเจ้าคืออะไร
วิญญาณยุทธข้า <laughs> วิญญาณยุทธข้าก็ ก็แบบนั้นนั่นแหละก็วิญญาจารย์สายช่วยเหลือไม่มีอนาคตไม่มีอนาคตเลยจริงๆ
ใครบอกวิญญาณยุทธสายช่วยเหลือไม่มีอนาคต
ใครมาขัด
ใครอ่ะ
อ๋อ
ตัวละครใหม่ สาวงาม
หวานมากอย่างกับอิ้ววลันทรเลย
เดี๋ยว
เป๊กเลย ใช่เลย
แสดงว่าคนนี้ก็สายช่วยเหลือเหมือนกัน
เจ้าไม่รู้เหรอว่าเจ็ดตระกูลใหญ่วิญญาจารย์สำนักหอแก้วจัดสมบัติจากสามสำนักชั้นนำก็ไปสายช่วยเหลือ
อ๋อเสียงก็หวานด้วยแม่ของลูกชัด
ๆ นี่ ข้าพูดกับเจ้านะ นี่ ข้าพูดกับเจ้าอยู่
โอ้เสียงเพราะจังเลย
ที่นี่ใช่โรงเรียนสื่อไหลเข้าหรือเปล่า
เออใช่
รู้ไหมผู้อำนวยการอยู่ไหน
เออข้าจะพาไปเองนะ เฮ้ยทำไมหนักจังเลยอะ
ไม่ไหวข้าทำเอง
เออไหว อยู่แล้ว
อึ้งทำไมอ่ะ
ทำไมไม่มีปฏิกิริยาโง่หรือเปล่า
เฮ้ยโอ้โหแค่ว่าโง่ยังขนาดนี้ดีนะที่ไม่ซักบอกอ่ะ
นี่มันไม่เกี่ยวกับข้านะเขาเผาเอง
เฮ้ยข้าต้องหิ้วกล่องโอ้ยไม่ได้ข้าต้องไปหาคนก่อนไปตามคนมาช่วยก่อนเดี๋ยวมา
มาหงจิ้น
เอา
มีอัคราจารย์วิญญาณอายุน้อยขนาดนี้ด้วย วิญญาณยุทธอะไร นกกระเรียน
นกกระเรียน
นกกระจอกเกรียม คงไม่ใช่ฟินิกซ์มั้ง
เหมือนรู้เยอะเนาะ
ใช่
ไม่ได้
ข้าขอโทษ
ควบคุมไม่ได้
ควบคุมไม่ได้หรอ
ทำไมจะเอาออกเอาเข้าได้อยู่เลยเนาะทำไมอยู่ดี
เกิดอะไรขึ้น ทำไมเขาเสียการควบคุมล่ะ
พอสาวสวยที่มาหาผู้อำนวยการมาทักทายมาหงจิ้นเขาก็กลายเป็นแบบนี้
นี่คงเป็นข้อบกพร่องที่เกิดจากวิญญาณยุทธแปรผันเสียการควบคุมชั่วคราว
ต่อไปเขาจะเป็นแบบนี้ไหมขอรับ
เป็นไปได้ ไม่เป็นไร ได้ระบายพลังจะดีขึ้น พวกเจ้าดูแลเขาด้วยล่ะ
ดูแลใครดีๆล่ะ
ขอรับ
เฮ้ยเจ้าเด็กนี่
โรงเรียนซ่อนอยู่ในป่าหรือยังไง
ที่นี่ก็คือโรงเรียน
ที่นี่คือโรงเรียนเหรอ ประตูใหญ่ล่ะกำแพงล่ะหอพักล่ะลานล่ะอยู่ไหน
ไม่มี
ไม่มีอะไรเลยเหรอ ไม่มีหอพักแล้วนักเรียนพักที่ไหน
ดูนั่น นั่นหอพักชายตรงนั้นหอพักหญิง
กระท่อมสองหลังนั่นเหรอพักพอเหรอ นักเรียนมีกี่คนล่ะ
กี่คนเหรอนับก่อนนะ1 2 3 4 5 6 คน
โรงเรียนมีนักเรียนแค่6 คนเหรอ
แม่นางน้อย ได้ยินว่าเจ้าตามหาข้า
ท่านคือผู้อำนวยการโรงเรียนเหรอ
ใช่
เหมือนลูกผู้ดีเลยเนาะ
มหาปราชญ์วิญญาณวงแหวน7 วง
ใครบอกเจ้าเหรอ
ท่านชื่ออะไร
อ๋อหลันเต๋อ
ชื่อก็ไม่ผิด
อ๋อ
นี่คือจดหมายที่ท่านพ่อเขียนถึงท่าน
นั่นคืออะไรอ่ะ
เขิน
พูดวิญญาณนะ
เจ้าคือลูกสาวของนิ่งเฟิงจื้อ
ท่านรู้จักชื่อนี้ด้วยเหรอ
เจ็ดสำนักใหญ่ละรู้จักไหม
เฮ้ยอย่างข้าก็ต้องรู้สิเจ็ดตระกูลใหญ่ผู้ทรงอิทธิพลสำนักที่ก่อตั้งแม้แต่สำนักวิญญาณยุทธและจักรวรรดิต่างไม่กล้าหาเรื่อง
สำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติคือหนึ่งในสามสำนักที่แข็งแกร่งที่สุดในทั้งเจ็ดตระกูลใหญ่ส่วนเจ้าสำนักของหอแก้วเจ็ดสมบัติรุ่นนี้ก็คือนิ่งเฟิงจื้อ
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นเจ้าก็เป็นองค์หญิงน้อยของสำนักหอแก้วเจ็ดสมบัตินะสิ
พ่อเจ้าให้เจ้ามาเรียนที่โรงเรียนสื่อไหลเคอร์เหรอ
ก็เข้าสัมภาระมาแล้ว
ปีนี้ปิดรับนักเรียนแล้วปีหน้าค่อยมาใหม่
เอา ท่านจะปฏิเสธสาวน้อยแสนสวยแบบนี้จริงเหรอ
ว่าผู้อำนวยการจะมีหลักการเช่นนี้
ท่านพ่อบอกว่าขอแค่ท่านให้ข้าเข้าเรียนนี่ทั้งหมดที่ท่านค้างเราไว้ก็จะยกให้หมดเลย
งานนี้มีเปลี่ยนใจ
เฮ้ยเสี่ยว
ฮะ
รีบพานักเรียนใหม่ไปชมห้องพักทำความคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมใหม่หน่อย
เสี่ยวอู่ไม่ต้องข้าเองข้าโอซือข้าเป็นรุ่นพี่เจ้ากินก๋วยเตี๋ยวยังต้องเลือกเส้นอยากได้แฟนขี้เล่นต้องเลือกข้า
ข้าชื่อนิ่งหลงหลง
หลงหลงขายของไปแล้วสบายใจ ทำไมหนักแบบนี้เลยเนี่ย
อะไรอยู่ในนั้นวะเนาะ
ต่อไปมีเรื่องอะไรมา
พูดวิญญาณน้องหรือเปล่า
สัตว์พูด
เอ้า มองอะไรเล่า
อาจารย์นี่พร้อมจะเปลี่ยนตลอด
ก็ไม่ได้อู้ฟู่ นี่พวกเจ้าสองคนมารวมตัวกันภายในหนึ่งก้านธูป
กำลังชมเมื่อกี้อยู่ว่าอะไรนะ
มีหลัก
มีความมีหลักการอะไรเงี้ย
ต้องรีบฝึกขนาดนี้เลยเหรอข้ายังเก็บของไม่เสร็จเลย
เฮ้ยประมุขนิ่งบริสุทธิ์ใจเช่นนี้ข้าต้องกระตือรือร้นดำเนินงานสอนนะสิพวกเจ้าสองคนเป็นวิญญาจารย์สายช่วยเหลือจะได้ฝึกด้วยกันพอดี
วิญญาณของเจ้าคืออะไร
อ๋อ คือ
โอสเคอร์ ข้าถามเจ้าในสนามรบวิญญาจารย์สายช่วยเหลือสิ่งสำคัญที่สุดคืออะไร
ปกป้องตัวเองปกป้องตัวเองให้ดี
ถูกต้องส่วนมากวิญญาจารย์สายช่วยเหลือไม่ถนัดต่อสู้ดังนั้นการหนีอันตรายจึงสำคัญที่สุดสายช่วยเหลือที่หนีไม่เป็นก็ไม่ใช่วิญญาจารย์ที่ดีโอซึเคอร์เขาถามเจ้า
จะหลงทาง
คืออะไร
ขายาวขาวด้วย
คือความแข็งแกร่ง
อ๋อขอรับขอรับขอรับคือความแข็งแกร่งความแข็งแกร่ง
เวลาสำคัญ
ถ้าจะมาดูขนาดนี้ฉันก็กลัวนะ
ถึงต้องได้รับการฝึกพละกำลังก่อน
ผู้หญิงก็กลัว
จ้องเกิน
วิ่งรอบหมู่บ้าน20 รอบวิ่งเสร็จก่อนเมื่อสามารถใช้วิญญาณยุทธตัวเองได้
เริ่มวิ่งตอนนี้เลยเหรอ เราวิ่งรอบทางไหน
โอซึเคอร์รู้
อ๋อใช่ใช่เจ้าตามข้าไปก็พอแล้วไปกันเร็วเข้าเร็วไปเถอะ
คู่กันเหรอสองคนนี้
เนาะ น่าจะใช่
อย่าหยุดนะรีบวิ่งเร็วเข้าไม่อย่างนั้นอดกินอาหารเย็นนะ
บอกข้ามาตรงๆแต่แก่นั้นไม่พอใจข้าใช่ไหมถึงใช้วิธีนี้ลงโทษข้า
เปล่านะปกติก็ฝึกแบบนี้อยู่แล้ว
ทำไมต้องฝึกความแข็งแกร่งด้วย
ก็เพราะว่าวิญญาจารย์สายช่วยเหลือต้องวิ่งหนีแกงยังไงเล่า
อืม
ทำไมต้องวิ่งหนี ถ้าสู้กันจริงๆวิญญาจารย์สายต่อสู้ก็ต้องปกป้องสายช่วยเหลืออย่างเราสิ
แต่ในสนามรบเจ้าต้องหัดปกป้องตัวเองสิ
อ๋อ เมืองโสทัวอยู่ไหน
เมืองโสทัวอยู่นั่นน่ะ นี่ทำอะไรนะ
เดินเล่นนะสิ
ยังวิ่งไม่ถึงหนึ่งรอบเลยนะ
ไม่มีคนดูซะหน่อยใครจะรู้ล่ะ
เฮ้ยขี้โกงนี่
เป็นไงไปกับข้าไหมล่ะ
คือข้า
ไปอยู่แล้ว
เอาไงดีวะนี่รอข้าด้วยเฮ้ย
สาวชวนขนาดนี้
ทำเตียงเหรอ
โอ้ต้องเป็นเตียงเหล็ก เดี๋ยวเกิดไหม้อย่างเงี้ยเหรอ
หงจุ้น ทำอะไรอยู่
อ๋อ
ข้าอยากล้อมตัวเองเอาไว้
น้องกลัวแบบทำร้ายคน
อ๋อ
ครั้งหน้าเวลาคลั่ง
อื่น
นู่นจะทำเตียงเหล็ก
จะได้ไม่ทำร้ายพวกเจ้า
ไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้หรอก
พี่ซาน วิญญาณยุทธของข้านั้นจะควบคุมได้ไหม
ได้พี่ซานสอน
เดี๋ยวพี่ซานช่วยควบคุมให้
ต้องได้สิ
พี่ซานผ่านมาแล้วก่อนจะควบคุมได้
ถ้าไม่มีวิธีควบคุมวิญญาณยุทธของข้า การตายของท่านพ่อก็ไม่มีความหมาย
ว่าอาจจะต้องใช้บ่อยๆเนาะได้ใช้บ่อยๆน่าจะ
ถ้าไม่มีวิญญาณยุทธแปรผันก็คงดี
เรื่องมันเกิดไปแล้วก็ต้องรู้จักยอมรับอย่างน้อยพลังที่เจ้ามีหวังให้ตัวเองแกร่งขึ้น
อืม
แต่มันใช่สิ่งที่เขาต้องการเหรอ
อยากได้อะไรถ้าแกร่งแล้วก็มีได้ทุกอย่าง
ที่หมายความว่าผู้แข็งแกร่งสามารถครอบครองทุกอย่างได้
โลกมันก็เป็นอย่างนี้ เจ้าจะทำอะไรได้อีก ทำอะไร
ตอนข้าสิ้นหวังมากที่สุด พี่ซานเป็นคนดึงสติข้า
ที่เขาพูดต้องมีเหตุผลใครเถียงเขาเจ้าก็ลงมือกับคนนั้นเหรอ
โอ้
โอ้โหรักพี่ซานมากอะ
ไม่ใช่ว่าทุกการโต้แย้งจะต้องแก้ปัญหาด้วยกำลัง
เนาะ
ไม่ใช้กำลังแล้วใช้อะไรใช้เหตุผลเหรอ
พี่ใต้นี่ก็ศิษย์พี่ใหญ่เนาะ
ถ้ามองแค่แข็งแกร่งหรืออ่อนแอโดยไม่แบ่งผิดถูกโลกแบบนี้แย่แน่ๆ
ความจริงเป็นแบบนั้นเจ้าจะไปทำอะไรได้
ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ ถ้าอย่างนั้นเขาจะเปลี่ยนโลกใบนี้
โอ้
ข้าอยากเห็นจริงๆว่าเจ้าเปลี่ยนโลก หรือว่าโลกที่เปลี่ยนเจ้า
เอ๋
อย่าคิดเป็นอาลีกับพี่ซานนะน้องจัดการนะ อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะแล้วทำไมอ่ะ
อ๋อ วิญญาณยุทธของข้าคือวิลาโลกันเน้นที่ความเร็วดังนั้นรองเท้าต้องใส่สบายอีกสักพักข้าว่าจะขัดพื้นรองเท้าอีกสักหน่อย
อ๋อ
แบบนี้จะได้ไม่มีเสียงเวลาเดิน
ว้าวรอบคอบจัง
คิดจะใช้ข้อดีของวิญญาณยุทธก็ต้องคำนึงถึงทุกด้าน สั่งสมประสบการณ์ถึงจะแข็งแกร่ง
อ๋อเพื่อเอาชนะพี่ใต้เหรอ
แทนที่จะบอกว่าเอาชนะไต้มู่ไป ไม่สู้บอกว่าข้ากำลังท้าทายโชคชะตา ข้าไม่อยากให้ใครมาจัดการชีวิต ข้าต้องหลุดพ้นข้อผูกมัด ดังนั้นถึงต้องแข็งแกร่งขึ้น เอาชนะไต้มู่ไปให้ได้เป็นแค่เป้าหมายแรกของข้าเท่านั้น
ข้าจะแข็งแกร่งขึ้นข้าจะทำลายข้อผูกมัด
เป้าหมายของเจ้าคืออะไร
ข้าจะเอาชนะผู้อำนวยการ
อือฮึ
โอ้โห
ทำไมล่ะ
ฮะถ้าชนะผู้อำนวยการเราก็เปลี่ยนกฎของโรงเรียนได้แบบนี้ข้าก็เข้าหอพักชายได้แล้ว
เออ แค่นั้นเลย
แค่นั้น จะได้ไปหาพี่ซาน
เสี่ยวอู่เจ้ายังเด็กนักอย่าถูกใครหลอกเข้าล่ะ
ใครหลอกข้าเหรอ
พี่สาวข้าบอกว่าลูกผู้หญิงต้องยืนหยัดด้วยลำแข้งตัวเองต้องมีชีวิตเพื่อตัวเองผู้ชายพึ่งพาไม่ได้
แต่ข้าคิดว่าถังซานพึ่งพาได้นี่ถึงโอซือเคอร์จะขาดไปบ้างแต่พี่ใต้ก็ใช้ได้นี่นะ
เขาดีตรงไหน ทำตัวคลุมเครือกับหูเลียนหน้าทุกวัน
อ๋อหัวเลน่าคือคนโน้นเสื้อแดง
หูเลียนหน้า เฮ้ยจริงสิจริงสิผู้อำนวยการเพิ่งบอกเราว่าหูเลียนหน้ามาสื่อไหลเคอร์เพราะพี่ใต้เนอะ
เออ คนนี้ชื่ออะไรนะทางนั้น
จริงเหรอ
บ่ายวันนี้ยังไม่ทันได้แนะนำตัวสวัสดีข้าชื่อนิ่งหลงหลง
ข้าชื่อเสี่ยวอู
จูจูชิง
จูจูชิง
ทำไมเจ้าต้องมาโรงเรียนสื่อไหลเคอร์
ไม่รู้สิ
จริง
ไม่รู้เหรอ
ใช่ ท่านพ่อให้จดหมายข้าฉบับหนึ่งให้ข้ามาสื่อไหลเคอร์ข้าก็มา แล้วพวกเจ้าล่ะ
ข้ามากับถังซาน
โอซึเคอร์
ยิ้มให้ก็ไม่ได้เหรอ
พวกเจ้ามานี่
กลัวโดนหลอกกลัวน้องโดนหลอก
ท่านผู้อำนวยการ
กลัวน้องโดนหลอก
อืมรักน้องแหละ
โอซึเคอร์ ข้าพวกเจ้าวิ่ง20รอบวิ่งหรือยัง
คือข้าวิ่งเสร็จแล้ว
คือว่าข้าหมายถึงพวกเขาไม่ใช่เจ้า
พวกเราก็วิ่งเสร็จแล้ว
ดีมาก ยังรู้จักสามัคคี
ขอบคุณที่ชม
อีก20รอบ
ฮะ
เอา
ทำไมล่ะ
คืออย่างนี้เพราะเขาโกหก
รู้ว่ามันยังไม่ได้วิ่งเหรอเออ
เจ้าไม่ได้วิ่ง20รอบ
ใครบอกว่าข้าไม่ได้วิ่งท่านรู้ได้ยังไง
อ๋อข้ายังรู้ว่าเจ้าไปเมืองสัวทัวไปร้านเครื่องประดับ3ร้าน กินร้านขนมหวานที่เฉิงเซียและยังดูละครสัตว์ริมถนนด้วยใช่ไหม
ท่านจับตาดูข้าเหรอ
อ่าฮะเปล่าข้าเป็นผู้อำนวยการข้าต้องรับผิดชอบต่อนักเรียนทุกคน วันนี้ข้าเรียกพวกเจ้ามาก็เพื่อให้พวกเจ้าจำไว้ว่า ไม่ว่าคาบเรียนจะเข้มงวดแค่ไหนก็ห้ามหลบหนีและห้ามโกหกเสมอ เจ้ายังยืนบื้ออยู่ทำไม
เออ เฮ้ย
เจ้าไม่ต้องวิ่ง เขาโกหกก็เพื่อช่วยข้าเขา
อ๋อ
อืม
ไม่ผิดโทษเขาไม่ได้
นี่
ถ้าการโกหกพอให้อภัยได้
ได้คะแนนเต็มๆอะ
แล้วเจ้าล่ะ ออกนอกโรงเรียนโดยพละการไม่ทำตามคำสั่งของอาจารย์และยังให้เพื่อนโกหกแทนเจ้าถ้าอยู่ในสนามรบเจ้าอาจจะทำให้โอซึเคอร์ตายไปแล้ว
ที่จริงก็ไม่ได้โทษเขา
เข้ากันเร็วด้วยเนาะ
ที่นี่ไม่ใช่สนามรบ ก็แค่โรงเรียนเท่านั้น
เหมือน ด้วยกัน
แต่นี่คือโรงเรียนของข้า ข้าให้เจ้าสองทางเลือกไปจากโรงเรียน
อืม
กลับไปสำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติของเจ้าเพราะการกระทำของเจ้าบอกชัดว่าไม่เหมาะสมจะเป็นนักเรียนที่นี่
แต่ว่า
ส่วนอีกทางเลือกพิสูจน์ให้เห็นว่าเจ้ามีสิทธิ์อยู่ที่นี่
เจ้าอย่าให้มันมากเกินไปนะหลานเต๋อเจ้าก็เป็นแค่มหาปราชญ์วิญญาณตัวเล็กๆรู้
โอ้โห หลานเติน
ไปไหม
ไหมในสำนักของข้ามีมหา
นี่
ห้วนๆเลยเหรอ
ปราชญ์วิญญาณกี่คนพวกเขาไม่มีสิทธิ์ได้เป็นอาจารย์ข้าด้วยซ้ำ
<laughs> ถูกต้องข้าก็แค่มหาปราชญ์วิญญาณตัวเล็กๆแล้วเจ้าล่ะหากข้ามองไม่ผิดเจ้าก็เป็นแค่ มหาวิญญาณจารย์สองวงแหวนนี่เอง
สำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติรุ่นนี้ข้าเป็นอัจฉริยะที่โดดเด่นที่สุด
อัจฉริยะเหรอถ้าเช่นนั้นก็คงพูดได้สำนักหอเจ็ดแก้วสมบัติรุ่นนี้ช่างน่าผิดหวังจริงๆ
ท่านกล้าดูถูกตระกูลนี้ของเราเหรอ
เพราะเจ้าบอกเจ้าเป็นอัจฉริยะข้าถึงได้พูดความจริงบอกให้นะนักเรียนที่อยู่ตรงนี้ทุกคนแข็งแกร่งกว่าเจ้า
เป็นไปไม่ได้หรอก
เออ ต้องลอง
ใต้มือไป วิญญาณยุทธพยัคฆ์ขาวเป็นอัคราจารย์วิญญาณที่เด็กที่สุดในสื่อไหลเคอร์
เขาแข็งแกร่งก็จริงแต่ก็มีเขาแค่คนเดียว
ถังซานปลุกวิญญาณยุทธได้ไม่ถึง1 ปีก็เป็นมหาวิญญาจารย์สองวงแหวนเหมือนเจ้าแล้วและพลังวิญญาณของเขาเต็มจนใกล้จะถึงขีดจำกัดของอัคราจารย์วิญญาณแล้ว
เออ
มหาวิญญาจารย์แค่ปีเดียวเป็นไปไม่ได้หรอก
ให้นางดู
ไหนโชว์ของสิพี่ถังซาน วืบ เป็นไงล่ะครับสีทองนะครับ ไม่ใช่สีขาวนะครับ อืม
เจ้าปลุกวิญญาณยุทธแค่ปีเดียวจริงๆเหรอ
ไม่ถึงปีนั่นไงครับ
ไม่ถึง1 ปี
<laughs>
โจโจชิง มหาวิญญาจารย์สองวงแหวนเหมือนเจ้า
แต่ข้าไม่ได้เป็นอัจฉริยะเหมือนพวกเขาแค่พยายามตามให้ทันเท่านั้น
พลังวิญญาณของนางเหมือนกับเจ้าแต่ในบรรดานักเรียนทุกคนในที่นี้นางมีจิตใจเด็ดเดี่ยวที่สุด ข้าถามหน่อยเจ้ามาโรงเรียนเพื่ออะไร
ผู้ชาย
แข็งแกร่งขึ้น
ค่าเรียนที่โรงเรียนจัดให้เจ้าทำยังไง
<laughs> ไม่ใช่ นึกว่าแก้แค้นผู้ชาย
ขอแค่ทำให้ข้าแข็งแกร่งขึ้นข้าจะทำอย่างไม่ลังเล
โอ้โห
หากต้องทำลายใบหน้าของตัวเองหากแขนของตัวเองล่ะ
ถ้าหากจำเป็นข้าก็สามารถทำได้
แล้วเขาล่ะ
เฉดแนวแน่มาก
เอาไหน
มาหงจิ้นเจ้าคงเคยเห็นการเสียการควบคุมใช่ไหม
อืม
วิญญาณยุทธพลังอัคนี
ถูกต้องวิญญาณยุทธของเขาคือฟีนิกซ์เพลิงอสูรที่หายากในรอบพันปี
เออเป็นไงล่ะ
โกหกนะ
มาหงจิ้นแสดงวิญญาณยุทธ
ไม่เชื่อเลยเนาะ
เอ้ยใจเย็นใจเย็นอย่าขึ้นอย่าขึ้น
นิ่ง
พวกเราทุก
<laughs>
ลงๆเลย
คนสามารถพิสูจน์ได้ทันทีที่วิญญาณยุทธสถิตร่างร่างกายจะเกิดเปลวเพลิงมีปีกขนนกฟีนิกซ์ออกมาจากร่างกายเป็นฟีนิกซ์เพลิงอสูรในตำนานเลย
เออ อืม
อีกอย่างตอนบ่ายเจ้าก็เห็นแล้วไม่ใช่เหรอ
ถ้าที่ทุกคนพูดเป็นเรื่องจริงก็ควรมีหลายสำนักที่เล็งเจ้าไว้สิ
ข้าว่าที่นี่ก็ดีแล้วล่ะ
อืม
อืม
อ๋อถ้าเพิ่งวงแหวนเดียว
วงแหวนเดียวแต่ไม่ต้องฆ่า
แข็งแกร่งกว่าเจ้า
เนาะ
เขาล่ะ
หลาย
เขาไม่มีใครแข็งแกร่งกว่าข้าหรอก
เอ้ยเจ้าแกร่งเจ้าแกร่งข้าไม่แกร่งเท่าเจ้าหรอก
ยอมผู้หญิง
วิญญาณยุทธของเจ้าคงเป็นหอแก้วเจ็ดสมบัติสินะ
หืม
จบ